สนับสนุนโดยสปาชาสลิมมิ่งเซ็นเตอร์รูปร่างดีดูดีทุกวัน โพลาความงามแห่งชีวิต ผสานสมดุลแห่งสุขภาพเพื่อคุณภาพชีวิต
ช่วง Beauty Plus ในวันนี้ค่ะ เราขอพักเรื่องความสวยความงามกันไว้ อยากจะให้มาใส่ใจดูแลสุขภาพกันค่ะน้องเอิงอยากพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโรคที่ถือว่าเป็นภัยเงียบของคนเราในปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ค่ะโรคที่ว่านี้นะคะคือโรคหัวใจนั่นเองค่ะแต่ถ้าจะให้เอิงอธิบายเองนะคะคงไม่ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งเท่าผู้เชี่ยวชาญอธิบายค่ะวันนี้นะคะเอิงกับพี่หมวยเลยพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับโรคหัวใจกันตั้งแต่สาเหตุเลยทีเดียวค่ะ
โรคหัวใจเป็นภัยเงียบที่อาจเกิดขึ้นได้กับเราทุกคนนะคะ โดยที่กลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่มีญาติพี่น้องเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคความดัน เป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง สูบบุหรี่ และอยู่ในช่วงวัยทองค่ะ นอกจากนั้นสภาพแวดล้อมทางสังคมก็มีส่วนนะคะ ถึงคิวพบคุณหมอพอดีเราไปปรึกษาคุณหมอกันเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจค่ะ คุณหมอไพบูลย์สมานโสธิวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาขอความรู้คุณหมอนะคะ เกี่ยวกับโรคหัวใจเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะคะ
เดี๋ยวนี้พบบ่อยมากขึ้นเยอะเลย
ค่ะสาเหตุมาจากอะไรคะคุณหมอคะโรคนี้
นะครับ สาเหตุก่อนจะเป็นคำถามเรื่องสาเหตุเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายความหมายของโรคหัวใจก่อนนะครับว่าโรคหัวใจจริงๆในความหมายค่อนข้างจะกว้าง
ค่ะ
ตั้งแต่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคกล้ามเนื้อหัวใจ โรคลิ้นหัวใจ
ค่ะ
โรคเยื่อหุ้มหัวใจ โรคของไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ พวกนี้ก็เป็นโรคหัวใจทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ที่เราจะพูดกันในวันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงโรคภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับเพราะว่าเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พบบ่อยแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย
อื
นะครับนะฮะนี่เป็นความสำคัญตอนนี้มาย้อนถึงสาเหตุของจริงๆโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ
จริงๆถ้าขออนุญาตนำเสนอโมเดลโรค
ค่ะ
ได้
หลอดเลือดนะครับนะเราจะเห็นว่าเริ่มแรกหลอดเลือดก็จะภายในผนังภายในของหลอดเลือดจะเรียบดีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเริ่มมีคราบไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยมาเกาะตามผนังหลอดเลือดนะฮะหรือที่เราเรียกว่าตะกอนตะกรันเนี่ยฮะค่อยๆสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะตีบมากขึ้นทำให้รูผ่านลำบากมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับก็เกิดมีอาการเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอ
ม ค่ะ
มาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย บางครั้งบางคราวเนี่ยเป็นฤกษ์งามยามไม่ดีเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
คราบตัวนี้แตกมีแผลที่คราบเนี่ยนะครับเกิดกระตุ้นทำให้เกิดการแข็งตัวของลิ่มเลือดตามมา
ค่ะ
อื
อื
ม
ม
เกิดลิ่มเลือดอุดตันเฉียบพลันก็เรียกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน heart attack นั่นนะครับไอ้นี่
ค่ะ
อืม
คือสาเหตุเกิดจากคราบพวกนี้นะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็คือปัจจัยของภาวะนี้ก็คือมีแบ่งเป็น2อย่างนะฮะคือปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้กับปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้เอามาปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ก่อน
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้คืออายุ
ค่ะ
พอใช้มันนานๆท่อใช้มันนานๆก็เสื่อมไปตามอายุนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสสูงกว่าคนอายุน้อยเพศถ้าผู้ชายเนี่ยนะครับ